อุ้ยนี่เห็นไหมสตรอเบอรี่สวยมากเลยเห็นไหม เค้กเข้าใหม่นะดูบาริต้าแบงค์เมื่อคิดเมนูใหม่ให้กูเป็น signature ในแบงค์เอ้ย
ไม่มี เค้กข้าวโพด
บาริต้าบอลนะครับช่วงนี้กำลัง hurt นะครับอกหักอยู่เนาะ
นั่นอีกแล้วเหรอ
อืมเดือนหนึ่งอกหักอยู่สามเทียงอยากหัวตัว introvert ไหม พี่น้องบาริต้าข่อย เมื่อได้อกหักกับบอมาเหตุงานเมื่ออกหักหน้าบูดกาแฟกับสิรสชาติแปลกๆพี่น้อง ร้านนี้มันอยู่แล้ว ฟินแลนด์คาเฟ่เขามันขายตามอารมณ์อยู่แล้ว เฟนดีนะ เสื้อเฟนดีไหมนี่เห็นไหมนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับมาไลฟ์ครับมาไลฟ์ครับอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะ ในน้อยหน่อยดูสามข้ามเหลือเครื่องแก้ว มันเอาน้ำเปล่าให้มาเติมน้ำเมืองมันเลิศบอ ร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นนาง ยายแบมแบมเธอโพสตั้งแต่เช้ามากฉันถามจริงๆเธอไม่หลับไม่นอนเลยเหรอเธอเป็นจังไหนก่อนใครที่ได้คลิป ใครที่รายได้จากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอุ้ย พี่แนนซี่ขอบคุณครับใครที่ได้รายได้จากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากบอสโนตนะครับช่วยจองงาน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แทนบอสโนตด้วยนะครับบริษัทโอนเงินไม่ข่อยก็จะซื้อบ้านไปซิแตกครับ นี่ละอองดาวมาอีกแล้วไม่ใช่นี่ ข่อยเหนื่อยแห้งดาวพอมีแห้งเนี่ยตายเราอีเถาก็อีหนาแหละ ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมวปางกูตายเราเด้ออีเถาก็อีนาแหละฮิตุสุติสิบรณกามีผัวเป็นตำรวจเว้ยมีก็เสือดำปืนฟาดหน้าเจ้านั่นแล้ว โอ้ยเห็นดาก็นเปลี่ยนอยู่ สาขารังสิตมีครับรณพีนะครับอยู่ หน้าโครงการอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ ขอบคุณครับพี่แนนพี่แนนซี่ขอบคุณครับ พี่ขวัญพี่ขวัญตา สบายดีโดย มาได้สอบพี่น้องมาได้สอบเพราะว่ามาไลฟ์ รถผู้ใดมาจอด รถลูกค้าเขาเตะ มาไลฟ์ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับมาให้กำลังใจพนักงานเนาะ เมื่อวานขายเด็กพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยกูเดี๋ยวตนกูเลยต้องฝ้าวมาไล่มาหยัง เค้กกับบะมี่เค้กเข้าแล้วนะทุกคนนะ งาน meeting บอสไปไหมครับไปครับโดนบังคับครับ บ่ว่างก็ต้องว่างครับพยาบาลฟินแลนด์บอก เจอกันนะครับเจอกันนะทุกคนนะงาน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ตรงกับวันอะไรอ่ะเช็คให้บอสหน่อย ใช่วันที่ยี่สิบสี่ไหมทุกคน หมอกรวินว่างบอกว่าอยู่ส่วนหมอหมอกรวินมีผ่าตัดที่ขอนแก่นน่ะ งานมันจัดจากโมงจากทุ่มพี่น้อง สื่อไว้เมื่อเผื่อยายแบมด้วยนะงาน meeting โอ๊ย หน้าเธอสิแตกเหล่าเขาเหล่าดองยาผุนที่เถ่าเอ้ยปะนันเราคิดว่าเจ้าของสิอยากแดกว่งแดกว่าย นาหนูน่ะมันน้อยทิ้ง น้อยทิ้งนี่คือเอ็มรอยผสมเหล่าขาวยายแบมแบมนี่สิมาอัปเกรดของปะนัน มีมูเป็นอินฟงอินฟูบ่จำเป็นต้องมากินคือเขาก็ได้ดอกนาหนูน่ะมันเหล่าดองยาเหล่าขาวน่ะนะน้อยทิ้งเขาเอิ้นน่ะน้อยทิ้งเราอันขาวผสมเอ็มร้อยห้าสิบเหมาะกับหน้าหนูมากจ้า ออกมาแล้วหน่อยนะไปนะคะดูแล้วคลายเครียดเอา ข่อยขายรอเดี๋ยวไม่ได้ขายตลก เอ้ยยายสมหญิงเธอเอาคลิปที่ฉันเต้นอยู่บ้าน แม่หน่องไปลงน่ะคลิปเธอสองแสนกว่านะเธอน่าจะได้หลายเหรียญอยู่นะ หัดโอนเงินโอนดาวให้ บอสโนตบอสหยังอันซื้ออัน กาแฟซิแตกนะเด้อพี่แอนดรูพี่แอนดรูเนี่ยเป็นพี่โรงเรียนนะอยู่วาปีปทุมนะ อยู่ที่ออสเตรเลียนะพี่แอนดรูนะ อยู่บ้านนั่นนั่นอยู่บ้านนั่นซื้อสมศักดิ์ไปอยู่ต่างประเทศซื้อแอนดรู <laughs> อยู่บ้านซื้อไก่วะติ ไปยุ่งเทียบซื้อแอนดรูบ่ ไปใส่แล้วไม่ใช่อันละอองดาวอันนั้นไม่ใช่อัน แมว ว้าวขึ้นมาแต่ผัวเขาเป็นตำรวจได้บอสพ่อเป็นตำรวจตำรวจก็ทำตัวเขาจะดำ ปืนฟาดหนาเอานาแหลกกาตาดกวนทองงวดทองคุ้ยนี่ ก็กล้าว่าเจ้าของเป็นอันคุณนายกับเมียตำรวจเนาะ อีเถ่าเอ้ย วันอาทิตย์จ้าวันอาทิตย์บอสโนตไปได้ครับ ยี่สิบสี่เรื่องโอ้ยหมอกรวินแล้วนะสิ หมอกรวินจะมีผ่าตัดที่ขอนแก่นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกแกอยู่ว่าผ่าตัดแล้วรีบบินไป เนาะ แกรับกี่คนน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รับกี่คนคนละพันน่ะ พันคนกับล้านหนึ่งสองพันคนกับสองล้าน production ทุ่มทุนสร้างมากสามหมื่นกว่าบาทพี่น้อง production ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุ่มทุนสร้างมากสามหมื่นกว่าบาทอลังการงานสร้างมาก หยอก บอดโนดอยู่ในกล่องเจ้าหนาแง่ใหญ่โตจริงเจ้ารอครับอีหลีพอยากทุบถิ่มอยู่ไอโฟนนี่พี่น้อง นาเลปั้นก้นหมอหนึ่ง บัดโตจริงอ่ะแหม่เฮ็ดโตออแต่แออยู่พี่น้องเอ้ยโตอันผู้น้อยผู้คอง เอาบอกกันนี้มึงหัวยังวะ อกหักฉันก็สามารถด่าได้เด้อ อกหักพี่น้องบอกผู้บอกเลิกผู้สาว introvert พนักงานข่อยแต่ละคนมีแต่ มีแต่ introvert พนักงานข่อยเยอะปาก มึงแขวนหลวงพ่อหมั่นวัดไหนเหรอวัดศูนย์แท้ เอียงมีละอองดาว เป็นคู่กศนย่างบางเว้นอ่ะหากินต้มไก่บ้านนักเรียนบ้านนั้นบ้านนี้ ตกแรงมาไปจมให้ผัว ย่างมือเว้นน่ะไปสอนนักเรียนไม่ได้สอนดอก แลนไปหากินต้มไก่บ้านนั้นบ้านนี้สิ้นเดือนกับรับเงินเดือนหนึ่งตัวคู่กศนแหม ฮิว เจอบอสโนตได้ข่อยสิเมาแต่สี่โมงแรงงานเริ่มหกโมงฉันจะเมาตั้งแต่ สี่โมงแรงเลย บอสบิ๊กบอกว่าจองโรงแรมให้ใกล้หมองงานใกล้ยังไงพี่โน้ตจองโรงแรมให้เรียบร้อยไม่ต้องไปนอนบ้าน เจ้าต้องเมาพะนะเอา เจ้าต้องเมาไงน้อไปน้องกูมาศูนย์เถอะ นี่หน่อยครับดูสามคำหมดพี่น้อง มันลังกูเดียวขันไม่ใส่เอาอยู่กาแฟนี่มัน มันอยากมาซ่าแท้ มาที่ตอนนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนบาริสต้าของเราไม่เคยมีเมนูใหม่ให้บอสกินเลยนะ มานี่ มึงอันเห็นเมนูใหม่ในแบงค์มันนั่นละว่ามีประสบกอบประสบการณ์เฮ็ดกอฟอกกาแฟ
ได้ ได้
ถึงว่ามีประสบการณ์นี่หยัง ฉันว่าเธอไม่ได้มีประสบการณ์เฮ็ดกาแฟดอกฉันว่าเธอส่งกันตัวโอเลี้ยงกูว่านั่นน่ะ เอ้ยไม่เคยมีเมนูใหม่เลยค่ะเมื่อไหร่มันจะคลอดเมนูใหม่
นี่เมนูใหม่ โอเลี้ยงเลย
เมื่อไหร่มันจะคลอดเมนูใหม่
ไอ ปีหน้า
เออบอกผากมันกูเจ๋งพอดี คือขอบคุณดาวนะครับพี่ดอนลี่ คิดเมนูใหม่ให้บอสหน่อย
ได้
อัน ร้านนั้นเขามีเสน่ห์อีสานร้านนี้ก็มีเสน่ห์บอสบิ๊กเมื่อตั้งซื้อที่เสน่ห์บอสบิ๊กใส่เหล่าขาวใส่ไข่กินเนี่ยมันวิ่นงองๆเนี่ยมันเมา ทวนทานทวนทานเนี่ยยางออกจากห้านน้อยมันเซ่ใส่เซ่ขวาไปหุ่น
เอาคันแบบนั้นเลยเหรอ
เออจะไปหายานเฮ็ดโลดเสน่ห์บอสบิ๊กบาจังสี่ไปคิดมาเลยโอเคบอ
โอเคครับ
ร้านนั้นมีเสน่ห์อีสานร้านเขามีเสน่ห์บอสบิ๊ก กับอันเมนู บอสปอย
ปลดปล่อย
เออมึงคิดมาเลยซื้อนี่ละเสน่ห์บอสบิ๊กบาจังสี่ ไปดู character เล่า character เล่า
เป็นคน
หวานหวานอมเปรี้ยวหวาน
มาเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยว ปากสมาแจจากน้อย สมาแจนี่ก็ต้องออกแนวแบบ รสชาติแบบได้ว่า
ไอ้แซ่บ
อืมอืมอืม ต้องมีกิน ต้องมีกินยีหลางสิบอกว่าได้เด้กาแฟได้ลูก ถ้ามีโอกาสไปก็ขอบคุณครับทุกคนครับบอลโนตคิด คิดสูตรไม่ของร้านฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นแล้วเสน่ห์บอสบิ๊กว่ามวลมวลสีเอาบ่ดาวนั่น ตายหลดเดิมเยสมหญิงเมื่อไหร่งามปนนัน พี่เด่นชัยสวัสดีครับบอสสิบแปดนี่ขึ้นมาตะวันแดงอุบลโอ้ ไปกับโตเกียวกันนะข่อยว่าเป็น <laughs> ข่อยว่าเป็นศิลปินโตเกียวที่อาย พี่น้องข่อยเห็นตัวจริงพญเด่นชัยแล้ว ข่อยรอกว่า หยอกเด้อพี่เด่น ขอแนะนำสนี่บอสป้อยขอกาแฟเค็มๆไว้ปอบเถ่าเอ้ยโอ้ยพี่สมหญิงขอบคุณครับเนี่ยพี่สมหญิงกูจะบอกให้นะต่อให้แกจะ หน้าไม่ได้สอได้ใสนะแต่จิตใจแกน่ะใสมากฉันพูดเลยพี่สมหญิงนี่เหมาะแก่การบูชาเป็นปูชนียบุคคล ถ้าเจ้าตายขอยสิบวชจูงเจ้าดอกเด้อแม่เอ้ย บอสจะเต้นท่าไหนครับวันมีติ้งสิมาเต้นอีหยังข่อยเมาตะกอนมัวพวนจะสิไม่หาเต้นไหนถอน เดี๋ยวเขาก็สิฟ้องข่อยว่าข่อยก๊อปปี้ท่าเต้นเขา <laughs> กูอยากหัวพี่สมหญิงขอบคุณนะครับรักพี่สมหญิงนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่สมหญิง ผมจะให้ทนายพัฒน์ร่างฟ้องพี่เลยนะ มือทนายพัฒน์มากกว่าให้ทนายพัฒน์ร่างฟ้องเจ้าเลยเด้อ โอ้ยยายแบมแบม จะไปสิไปส่งให้เพิ่น มียายสมหญิงอันเอาคลิปเจ้าไปลงอ่ะนะด่ากันครับเจ้าน่ะคนเบิ่งอยู่สามคนหนึ่งดาวกับบ่ได้เสียสุขภาพจิตอีก ให้สิไปเอ็นส่งให้ดาวให้แม่อีแม่อยู่หัน แกเอาคลิปฉันที่เต้นอยู่บ้านแม่ใหญ่หน่องไปลงคนดูสามแสนแล้วจ้า ศูนย์ ฉันจะให้ทนายพัฒน์ร่างฟ้องวันวันที่สิบห้าพรุ่งนี้ทนายพัฒน์มาจ้ะ ขอให้เห็นเจ้าเตือนอยู่จะเบิ้งถอน ผีเอ้ยกันอยากเห็นข่อยเต้นกับโอนดาวข่อยจะหารอยดวงเนี่ยข่อยสิไปเต้นในเบื้องตอนนี้ล่ะ พูดไม่เข้าหัวไปดวงเดียวนะโอ้ยปอบเถ่าเว้ย น้องบอสมาทักทายหน่อยเร็วจะหา เอฟ ซี ให้นี่ทุกคนบาริสต้าน่ะอยากมีบ้านฮักบ้านหยางอยู่ดิ นี่น้องบอสนะครับรอป่ะพี่น้อง ตัวจริงอาจจะไม่ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะไม่ขึ้นกล้องนะแต่บอกเลยว่าตัวจริงก็เหมือนในกล้องนี่แหละ
ตั้งกันหมดไหมครับ
มี อยากมีบ้านฮักมีเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องอะไรไหมบอกพี่เขาสิ ทำฟันอยู่ไหมบ่มีเงินจัดฟันพี่น้องบ่มีเงินเลยเปลี่ยนยางพี่น้องเอ้ยบาริตานี่มูเจ้าก็โอนให้เนี่ยโอนให้เจ้าฟินขับฟินอย่างเงี้ยล่ะที่เขาตั๋วอยู่ซื้อบาร์โฮสเนี่ยเขาตั๋วเอาเงินเอาทองร้อยดื่มพันดื่มทุ่มเอาทุ่มเอาอีเถ่าเอ้ยสนำหนา เลิกงานแล้วเขาไปหากินกันอยู่สันแลนไม่ทวนทานทวนทานอยู่หลังห้าง เออไปแสเขาบอกว่าเอื้อยครับเอื้อยครับซื้อหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มโอ้อีเถาเอ้ยบ่เบิ่งกระจกบ่แง่งสังขารเจ้าของ เถ่าวันนี้ไปสิเอ้ยมึงจะอัชราไปเที่ยวบาร์โฮในเปียงเหม็นกุยว่าสั่นเขาหอมกันดีใจอยู่นี่ปอบมึงเอ้ย อาบเรื่องเทียนเรื่องน้ำมันน่ะอีอีอัชราน่ะพี่น้องตลกอีสานนครศรีอ้วนๆแหล่ๆดำๆหมดหลายๆนั่นน่ะ เขาหอมอยู่ซื้อท้ายรูปลงว่าสั่นเว้ยบอสบิ๊กพามาเปิดหูเปิดตาพันนะ เขาไม่ได้เอาแล้วเขาว่าใจคาโตเนาะ ไปขอขึ้นโตเกียวพี่น้องไปสิไปอยากจ้างเพิ่นอยุหัน ตลกเถ่าแม่ตลกหนีหลายแม่ คะแนนว่าให้คนนี่ที่หนึ่งเด้อบักโนดเด้อบอกมึงกับจงในโนดเอ้ยขอบคุณครับแม่สุภัตรา วัน meeting ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ โอ้ยแม่แซมมี่กับเจ้าแม่นั่น แม่แซมมี่กับเจ้าแม่เซาชุดเซาอย่างมาอลังการคักเด้อ ข่อยบ่กล้าใส่หรอกข่อยว่าแม่ไม่ต้องแต่งอะไรแบบทีม อันนี้ได้ไหมใส่ธรรมดาได้ไหมเผื่อว่าผมรั่ว ถ้าข่อยอยากยางเซินหันเซินหนีเนาะข่อยอยากหัวเนาะ เดี๋ยวจะชวนหมอกรุณไปด้วยอยู่นะ เดี๋ยวไปดูเคสก่อนว่าเคสแกเยอะไหมทุกคนถ้าเคสแกเยอะก็ ต้องชวนหมอกรวินไปจ้ะ ป้อยจะเสาครับมือนี้ไม่ได้ใครป้อยใครครับบอสนวลไม่เคยป้อยนะครับ โอนดาวมาห้าร้อยดวงจะเต้นให้ดู พี่น้องเราเต้นยังสันนิลีได้ไอดอลข่อยนะเราเต้นยังสันนิลีข่อยเราเต้นแล้ว คุณผู้สาวมาสื่อยิ้มหน่อยยิ้มไง ปอบขี้กับหมอมึงเอ้ย บัดกูนั่นแหม ทั้งเซลทั้งปล่อยทั้งอย่างมึงก็บอกบักกืบเอออยากเทิร์นโปรพี่น้อง จากพยาบาลอยากได้เซล จะเป็นหากินไก่เนาะสูเนาะ เลิกกันมากกูอยากเขาล่าออกจากโรงพยาบาลกูอยู่ดอกแต่ละคน ปวดหัว ทักทายครับสวัสดีครับยายแบมแบมด่าหนูติบอสแมนยายแบมแบมบาเจ้าครับพี่สมหญิงเอ้ยมาหล่นมืออื่นเอาขอสีล่างให้ทนายพัฒน์ล่างฟ้องให้พรุ่งนี้ทนายพัฒน์ก็มานะครับ มาดำเนินคดีที่บอสโนนให้ฟ้อง ยายแบมแบม อยากได้ดาวพนะยายแบมแบมหนากับเถ่าๆไปสีไห้เว้ย แม่นแล้วเห็ดคลิปด่ากันเขาเบิ่งอยู่สามคนเนาะไปเห็นอีแม่อยู่หัน หัว เต้นทวนทันทวนทัน <laughs> อีลีพี่น้องวันเกิดกินปลาแดกบองน้ำจาแมนครับเดี๋ยวจะเอาปลาแดกบองแม่หน่องแม่หน่องน่าจะไปด้วยนะครับ พี่น้องแม่หน่องไม่เคยขึ้นเครื่องยักเชียวว่าคืนยากแล้วก็สินั่งรถตู้ไปนั่นแหละ เราไม่เคยขึ้นเครื่องเราย่านพี่น้องเบาหวานความดันเราขึ้นรถกันในขึ้นเครื่องที่สูงนี่ สวัสดีครับทุกคนครับดูจากอเมริกาครับขอบคุณครับพี่คิมมี่จากม่วงเราอยู่ทางคุณพี่คิมมี่คลินิกหมอกรวินมีตัดนมทิ้งบ่ครับบอลโนตมีที่โรงพยาบาลครับตัดหน้าอกครับทุกคน หมอกรวินแกเต้นน่ารักเป็นเต้นอัน อันเพลงเปิดเพลงอันเสียบปุ้ยให้เบิ้งเนี่ยเป็นเต้น โอ้บักเถ่าเลยเนาะ หมอกรวินเราเต้นทั้งสี่รีพี่น้อง หมอกรวินว้ายขอบคุณว้ายดาวลอยดวงจากเพื่อนนี่ปาดโอ้ยปากขึ้นมากว้างจ้ะอ่า ขอบคุณนะครับพี่สมหญิงเป็นคนที่น่ารักมากป้าพี่สมหญิงเป็นคนน่ารักอย่างนี้วะ นอกจากสัมผัสตัวเป็นๆแล้วอ่ะ รอยยิ้มที่แกพูดกับเราอ่ะเสียงหัวเราะพี่สมหญิงอ่ะ แล้วพี่สมหญิงแล้วพอคอยโพดด่าคนก็ยายแบมแบมพี่น้องต่างกันครับกับยายแบมแบมพี่สมหญิงกับยายแบมแบมนี่ต่างกันมากเลยนะพูดจริงๆนะ โอ้ยหากพี่สมหญิงแห้ง คอยบอกเลยพี่สมหญิงเอ้ยคนดีแบบเจ้านี่แหละเฉพาะเจ้ามีมูมีหยังหลายแหละเนาะพี่สมหญิงเนาะบ่คือยายแบมแบมได้เป็นซึมเศร้าพี่น้อง ยอมรับพี่สมหญิงเลยขอบคุณพี่สมหญิงมากนะครับบอสกราบจากหัวใจบอสเลยที่ได้สัมผัสตัวเป็นเป็นพี่สมหญิงแล้วที่ได้สัมผัสตัวเป็นพี่สมหญิงแล้วไม่ว่าจะผ่านทางโซเชียลหรือว่าทางไลฟ์สดพี่สมหญิงเป็นคนที่มีจิตใจดีมากพี่น้องจิตใจเล่านี่งดงามแตกต่างกับใบหน้าและสีผิวเล่ามากๆเลยจิตใจเล่านี่คือใสดุจแก้วพี่น้อง ต่อให้สีผิวสีโตเล่าสีบ่ได้แบบว่า ขาวสะอาดใสแบบนั้นแต่ว่าจิตใจแกขาวสะอาดและใสมากขอบคุณพี่สมหญิงมากครับ ยายแบมแบมเหรอพูดถึงแบมแบมเหรอ พูดถึงแบมแบมเหรอ ให้ปากเล่าเรื่องแล้วกัน ถ้าจะพูดถึงแบมแบมเหรอ ให้ปากเล่าเรื่องแล้วกันไม่อยากไม่อยากพูดเป็นภาษาพูดให้ อากับกิริยาบอลนเป็นคน เป็นคนเล่าเรื่องราวนิสัยยายแบมแบมดีกว่า พูดถึงพี่สมหญิงเหรอ ต่างกันนี่หลีเด้ พี่แบมแบมกับพี่สมหญิงเนี่ยต่างกันอารมณ์แบบต่างกันเลยถ้าพูดถึงแบมแบม ถ้าพูดถึงพี่สมหญิง ต่างกันครับพี่น้อง คอยบรรยายก็รู้สึกว่าได้ดอกเพราะว่า มันหนิงหนิงอยู่แล้วหนิงหนิงอยู่แล้วพี่น้องหนิงหนิงเนี่ยไปว่า จ๊ะจ๊ะอยู่แล้วทั้งสี่แหม มันหนิงหนิงอยู่แล้วสมหญิงกับแบมแบมมันต่างกันหลาย เจนนี่ เจนนี่ซีโฟ ส่งขอความให้ทุกคน ผู้ติดตามจากคนส่งให้เดียวกันเมื่อเยอะเป็นแมมโพสห้องให้แล้ว ฉันก็ได้คือกันจ้า อันเดียวกันจ้าไม่ต้องอินขนาดนั้น เขากดส่งแบบเพื่อนทุกคน เพื่อนก็สิคิดว่าลูกกันส่งให้เพื่อนคนเดียวที่ละเนาะ <laughs> อยากหัวเพื่อนเฝ้าแค่เฝ้าโพสต์ว่าสัน ขนาดฉันไม่ได้เป็นแม่ฉันก็ได้จ้า ฮิวกูอยากหัวกูว่าได้ดอก ว่าว่าได้กูหัวกูเห็นแล้วกูเฝ้าแคปโพสต์ลงมาสั่นมาตี ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะเอาเจ้าเจ้าแมนยูเป็นนอบอสเอา คนนี่หนีว่าเป็นง่วงเป็นคุ้ยแดดข่อยก็คงจะก่อโฮมอยู่แหม ไปสิไปนอนอาบแดดเนาะสูเป็นคุ้ยแหม บอกแล้วว่าถ้าพูดถึงแบมแบมกับพี่สมหญิงเหรอ ให้สีหน้าเล่าเรื่องแล้วกันถ้าพูดถึงแบมแบมเหรอ ถ้าพูดพี่สมหญิงเหรอ อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะนี่ ไม่ได้พูดไม่ได้ออกอาการอะไรเลยเป็นคนที่แบบ inner อะทุกคนเข้าใจไหม ใครไม่ได้บอกอย่างไรได้ว่าหันน่ะ ฉันด่าพี่แบมสักคำไหมไม่เลย อ้ากูอยากหัวกูอยากหัว ขออยู่ว่าปีปทุมเหลือค่าพนะบ้านอยู่วาปีครับอยู่บ้านจอกขวง เอายังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเลยมาส่งลูกก็มากินกาแฟที่ฟินแลนด์คาเฟ่ซึ่งเป็นกาแฟที่อร่อยมาก เป็นกาแฟที่อร่อยมากแต่ไม่ได้หน่อย คิดเบิ่งว่ามันได้หน่อยข่อยก็ยังได้มากินพี่น้อง รักพี่แบมแบมนะ บอสโนตเคยเรียนหมวกไหมครับพนะอย่างว่าแบบนี้ หมวกคืออย่าง มหาวิทยาลัยวอกเหรอ ที่อย่างพี่น้อง ทรงคือเมาค่ะไม่ได้เมื่อคืนไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เลยครับเมื่อคืนไปกินหมูกระทะกับผู้ชาย เมื่อคืนไปกินหมูกระทะกับกิ๊กครับ แย่แบบแบบยืดดาวขึ้นรถเอาขึ้นทำแม่ทำไมเอาขึ้นได้ แล้วข่อยดวงเดียวเนาะ ข่อยบอกแล้วข่อยว่าได้หนาเงินดอก ข่อยนี่มันนิ่งนิ่งอยู่แล้ว ใจใจอยู่แล้ว บาริต้าใส่หยังลงในกาแฟก็ร่มดีแท้เอา มึงกูสิได้กลับไปด่าหมอซะบอกมึงเนี่ย ยายแม่บอกให้ห้าร้อยบอกอยู่เสื้อให้ห้าร้อยไม่เห็นมีเลย ยังมาหาตั๋วอยู่นี่ ใจน่ะโอนมาโหลดห้าร้อยน่ะนะ หนวดขึ้นอีลีหนวดขึ้นเร็วๆพี่น้องเบิ้งได้เปียง โกนได้กับว่าได้ใส่งานดอกว่าไปโกนแม่มันดอก ไฟมันขึ้นโหลด